สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาน้องฮักแพงมากินข้าวอยู่ร้านเรือนฮักแพงนะคะพี่น้องมื้อนี้มีไลฟ์สดไปนำนะคะ เพราะว่าเรามีเซอร์ไพรส์ได้รับการสนับสนุนจากแม่ภา ให้พาน้องมากินข้าวกินกุ้งเผานะคะ นั่งท่าโดนหลาย เพิ่นบุกฮอดครัวค่ะพี่น้องค่ะ มาบุกฮอดครัวเพิ่น
สวัสดีค่ะแม่หนูมีเรื่องสิบอก
บุกครัวแล้ว
บุกครัวแล้ว
หนูมีเรื่องสิบอกว่าหนูหิวข้าว
หนูหิวข้าว
หนูหิวเขาว
รอแป๊บ
เอายืนยันการันตีเบิ่งว่าแซ่บบ่
แซ่บค่ะมากินแล้วมากินหลายรอบแล้ว
มากินหลายรอบแล้วเนาะ
รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่ง
อย่าดึงขึ้น
รอบนี้เป็นเอื่อยผ้ามานี่
ขอบคุณเสื้อ
เด้เสือละบูบูเต
เสื้อชาแนลพู้นเดะนั่นบ่ธรรมดาเดะ
เราจะแม่แม่สวัยก็แม่แม่สมบูรณ์แล้วเด้อค่ะ
ตาบ่ดีอ่านแม่สโมเพิ่นซื้อแม่สวัย
ฟังให้ฟ้าใสหอมก่อนได้ไหมฟ้าใสหอมแก้มเอื่อยเนี่ยว่าสันให้ฟ้าหอม
ยาก
เอ้ยระวังชนระวังชนเพิ่นอ้าย
มามาอย่ามาพี่อย่ามาพี่
มาออกมาออกมาเดี๋ยวมันชนแม่เขามื้อนี้ได้รับการสนับสนุนกุ้งเผาและอาหารมื้อนี้จากใครนะคะ
จากแม่พานะขอบคุณแม่ครัวบ้านพานะคะ
ขอบคุณค่ะ
จากแม่ครัวบ้านแม่แม่พาครัวบ้านพาแม่นบ่
ที่อยู่เดนมาร์กเนี่ย
ที่อยู่เดนมาร์กเนาะมื้อนี้ได้อยู่ดีกินอิ่มนะคะ ขอบพระคุณแม่หลาย ๆ ให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขมาก
อุ้ยหนูติดคุกเลยนี่
ๆ นะคะอุ๊ย
หนูติดคุก
ฮักแพงอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่มาเยี่ยมวันหลังลูก
อย่าออกมาเด้อ
อยากกินทุเรียน
กินดูเลยเดี๋ยวเอามาฝาก
เอาถ้าหนูเฮ็ดอหย่างผิดแล้วหนูติดคุกอ่ะ
ต้นหลิวหอมกว่าหนูบ่หอมเด้อค่ะ
เออ
พี่แท็กซื้อทุเรียนมาให้หนูอีหลีเด้
กุย
ได้เลย แต่ว่าราชทัณฑ์บ่ให้เอาทุเรียนเข้ามันกลิ่นเหม็น
หนูมื้อนี้ซ้อมจักโมง
เดี๋ยวหนูสีฝากตำรวจ
วันนี้ซ้อมกี่โมงลูก
บ่ายโมงค่ะ
อืมเอิ้นลูกแล้ววันนี้เห็นบ่
สอบบ่ายโมง
แม่
ไม่แม่
เอิ้นแม่
เออแม่พ่อเออมาคือลิงแถวบัดนี้
ผู้ใดว่า
โบเอื้อยแม่
พ่อว่า นี่ ไปช่วยแม่ครัวหรือไปกวนแม่ครัวนี่
มาป่วนมา
อืม
มาเบิ่งซื้อๆค่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นเฮ็ดแซ่บ
ป่วน มาป่วน เพิ่นเคยมาทอดไข่เองพร้อมเดะ
สะอาด เคย
เออ
แต่กี้แต่ว่าบ่ได้
มาทอดไข่เอง
คุณตาคุณยายไม่เคยโอนเงินให้ใครเลย
ถ่ายคลิปซื่อซื่อ
มีแต่ลูกสาวฮักแพงนี่แหละครับ และจะสนับสนุนตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้มีไลฟ์สดพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ
น่ารักจังเลย
แล้วเราก็มาถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศเอา
ว่าใส่หวีแก้มฮักแพงแน่
ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจักหน่อย เดี๋ยวพ่อปุ้ยกับแม่ติ๋มกำลังตามมาค่ะพี่น้อง
เงอ
เยอะ
กุยปะ กุยปะ
นี่นะกุยจนหึนฉายาเขาไหมเนาะ
เสื้อน้องส่งยังต้นริ้วเสือหนูส่งไปอีหล่ะ
ส่งแล้วค่ะ ส่งแล้วค่ะ
ส่งแล้วค่ะ
แต่ว่าเหลือรอบเก็บตก
เดี๋ยวเราเก็บตกอืม
เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่ได้ส่งเบอร์โทรหนูก็เลยบ่ส่ง
อืมไม่หอมบาดนี่มีคนหิวอดบ่ไหวมาตามถึงห้องครัว
หนูหนูขอไข่บ่สุกได้บ่
เป็นยัง
บ่มักกินสุก
ป้ามาครัวต้องซอยแม่ยกได้
เอา
น
บัดนี้
น่านได้แล้ว
าน ไปไปยืนพูดพี่สิถ่ายรูป
ไอแพงเข้าตาปอ
แม่
ไอ้แบงค์เขากลับบ่
แม่เพิ่นว่าถ้ามาฮอดครัวแล้วต้องซอยแม่ยกว่าซั่น
เขาต้องเปลี่ยนอาชีพเด้
อันนี้เป็นของเขาปะเอ่ย
แม่นบ่ถามแม่เบิ่ง
ถามถามแม่เบิ่ง
แม่ของมึงหรือปะคะ
แม่
เอ้าทานอยู่บอก
นาน
สั่ง
สั่งได้ซดน้ำตั่ว
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
พี่สั่งพอดีอันแม่ติ๋มมา
กุ้งเผายำรวมมิตรสไทย
มาแม่หนูทำเองเลย
เดี๋ยวฟังขอขอถ่ายอันอืม
ซอสมะเขือเทศ
จ้ะ
เริ่มแล้ว เป็นแม่ครัวแล้วล่าสุด
เริ่มแล้วเอาแล้วเฮ็ดเองแล้ว หิวรอบ่ไหวถึงกับเสิร์ฟเอง เออเอ้ยหูจักความจั่งซี้แหน่แม่เอ้ย
เออเฮ็ดคือเฮ็ดคือคือคืออยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
แท้จริงแล้วเธอเป็นประธานบริษัท
ก็เอาว่างตรงกลาง
เอาเธอเป็นประธานบริษัทนี่เด้นี่ร้านเธอเด้นี่
เสื้อน้องเหลือเยอะไหมเสื้ออีหลาเหลือหลายบ่
หนูบ่มีเงิน เดี๋ยวค่ะแต่หนูหนูบ่ได้เอามาแต่บ้านหลายหนูใช้จานเก่าบ่เป็นหยัง
น่ะ เออ
อันนี้ก็เสือที่แม่สมัยส่งมาให้หลายมากนี่ซาซาบูบู
อืมลาบูบู
มันเป็น oversize size แล้วเห็นบ่ตัวเล็กๆจริงหนู
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะผมมา
เออ
บ่ได้อ้วน
เลยเนี่ยดีใจมากต้องที่ไปเจอกันจะได้ไปด้วยกันที่จะนี้อยู่
หน้าบ้านหนู น้องคนนี้ยังบ่มีไผ
ได้กินที่เจ้าของร้าน กิจการตัวเองต้องทำเออวันเปิดวงมีเสื้อจำหน่ายไหมครับลูกฮักแพง
เออ
บ่มี
บ่มีค่ะ
ตอนนี้เหลือเสื้อนิดเดียว
มื้อนี้ซ้อมจักโมงอีหลา
บายโมงครับ
บ่ายโมงเขาก็มากินข้าวก่อนนะพี่น้อง
ฟ้าใสกำลังอั่นบีบซอส
พุ่น ทางน้องก็ไปเฮ็ด
กินข้าวไข่เจียว
แนวกินอยู่พุ่น ทางเอื้อยก็อยู่พี่
มาฮอดร้านอาหารกินข้าวไข่เจียวค่ะพี่น้อง เออ
เบิ้งเบิ้งเป็นจะแซ่บ
เพิ่นอยากกินข้าวไข่เจียวอั่นนี่ค่ะ
อันนี้ของหนู
อีกอันหนึ่งที่สั่ง แล้ววันนี้เราก็สั่งกุ้งเผาด้วยนะคะโอ
การันตีของมา
้
เขาเซเว่นบ่เคยซื้อของแบบนี้นะ
มักหลาย
นอกจาก
เขาเสีย
เออ กินใครได้หลายมันสิแม่ไว้ไว้จ้ะเอาบอสมาเดี๋ยวเรา
เอาบอ
ไหนดูซิเด็กเสิร์ฟเนี่ยเออ
เราไม่กดไลค์หน่อยแม่ตีสวัสดีค่ะ
ให้ปันให้มันไปฮอดโต๊ะเด้อ
แม่ครัวฮักแพงเอาข้าวผัดจานหนึ่งแม่ครัวฮักแพงเอาข้าวผัดจานหนึ่ง
แม่ครัวหนู
เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งหนูอะเป็นแม่ครัว
สั่งโตนี
บ่ทันมุก
่ ไอ้หนูไปเฮ็ด
อ๋อ
เออ
เอ้ยอย่าดึงขึ้น
เฮ้ย
เอ้ยเผลอดีแท้เพิ่นฮ้อน
เพราะว่าถ้าหนูขายน่ะเขาก็บ่ให้แม่อยากกินมันบ่เดี๋ยวหนูก็สิได้กินฟรี
เข้ามาน้องให้พี่มาเป็นแอดมินแล้วใช่ไหม
รอเปิดวงค่ะคอนแทคแบบจะเต็มเลย
เอออ่า
เพราะว่า
แต่หนูต้องซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแล้วนะ
ถ้าของ
แม่นบ่ซื้อก็ได้เอาเครื่องพี่ก็ได้แต่ว่าให้ต้องเข้าไว้ในเครื่องนี้
ต้องเอายูทหนูเข้าเครื่องนั้นไว้
เออ เอาก็ไปเว้าเป็นการเป็นงานกันหลังไมค์
สิแบบทายเยพี่แพ็คทายคลิปติดโตตลอดเวลา
เออ
แม้แต่เขาของน้ำ
โอ้ย
อุ๊ยขอร้องล่ะ
เขาบอกเขาน้ำเด้อเหม็นขี่
นี่นะคะห้าเพลงตื่นแล้วไม่อาบน้ำ
เออ บัดนี้ต้องโตติดกันตลอดเด้คันได้ถ่ายอะ มันจั่งสิได้คอน
แม่นเขาก็ต้องไปใส่
แมนค่ะ
เทนต์เออ
ไปน้ำกันในบัตร
เอาคลิปนี้ก็มีข่าวดีๆอีกอันหนึ่งเป็นใกล้สิเป็นจริงแล้วว่าเราสิได้เป็นแอดมิน
หนูหังมัก
ใกล้
อีหลี
คลิปจากหลอกอยู่เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอัน
แล้ว
เออ
นี้
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเว้า detail กันหลังบ้านอีกเที่ยหนึ่งว่าสิจั่งใด
แน่นะฮักแพงถ้าแม่ไปต้องได้หอมพ่อตุ๋ยบ่มาน้ำติลูก
มาเลยค่ะ ขอนอนค่ะพันตื่นเมื่อคืนนี้เพื่อนไปอันนั้น
ตกลงรับแพ็กบอมาตามผล
เพื่อนไปอ่านเขาเรียกอหย่างก็อัน
ไปเป็นวิทยากร
วิทยากร
เออ
พ่อโจ
กับพ่อโจ
วิทยากรสอนเรื่องโซเชียล
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเหมาะที่สุดพี่แพ็กแอดมินถ่ายรูปสวยด้วยดันเพจด้วยเมื่อใดแอดมินป่วยก็สิเป็นแอดมินหลิวแทน
เพื่อนก็เลยกลับดึกแน่
เออ สลับกันเฮ็ดไป
เออ
ช่วยกันทำมาหากินตัวหลิวเนาะคือน่ะช่วยกันอยู่แบบผู้นี้ผู้นี้ถือไลฟ์ผู้นี้ถือผู้นี้ถ่ายคลิป
เออผู้นี้ก็ถือผู้นี้ก็ถือคือกัน สวัสดีค่ะพ่อขุนโก้พ่อขุนโก้มาสวัสดี
ช่วยกัน จ้างหนึ่งได้สองเด้
สวัสดีค่ะพ่อคุณโก้สวัสดีค่ะ
คุณพ่อหน่อย พ่อพ่อแล้วถามว่าตกลง
พ่อเป็นจังใดแน่
ตกลงรับแพ็กบอมาตามผลว่าสันแล้วมาตามผลว่า
โอ้ยพอแล้วอยากให้ข้อยเป็นแอดมินหลาย
สรุปคือ รับพี่แพ็กบอ
รับ
จะเอาพี่แพ็คเป็นแอดมินไหม
รับ
เป็นค่ะ
เอ
เออ
อ
เขาคิดไว้ในหัวเติมแล้ว
เสิร์ฟบ่จ้าจะเสิร์ฟบ่จ้า
อ่า
เสิร์ฟ
เสิร์ฟบ่
นั่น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 
ค่ะ
จ้าไป
ไปไปไป
รับไอ้น้ำแน่มาสั่นพี่บอกกี่ว่า
เออ
เอาหนูหนูก็ต้องรับพี่แท็กเพราะว่าหนูก็มี
เอาจ้า อืม
อ่ะ
ผู้ใดแล้ว
คุณได้จะเสิร์ฟอ่ะ
อืม
หนูแม่
แล้วแม่เดี๋ยวอีกสอง
อ่า
ไป
แม่มสะดุดสายไฟบ่น้อสายไฟ
นี่สาวสวยนะคะ
นี่
สาวสวยเสิร์ฟเองนะ
การันตีจากคุณแม่
ค่ะ
เออสาวสวยเสิร์ฟเองนะคะ
ไปห้ามควมเนอะ
อย่าให้ความนะคะ
ไปแห ไปแหฮอดโต๊ะเด้อ
อย่าให้ควมนะคะ
เอาทาละเนี่ย
ทาลาเนี่ยเอาทาลาก่อน
เอ้ยหนูกิน หนูกินก่อนได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มาใช่ล่ะ
ยืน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 
เอาเดี๋ยวยืนถ่ายอยู่พี่
มันคือบ่เห็นกับเขาวระวังเฮียใส่เสื้อเด้อเออหนึ่งสองสามไปค่ะ
เอาพ่อสนมาดูลูกพ่อสนก็หนูมีคนไปแจ้งข่าวช่องพ่อยุทธว่า มีบ้านฮักซื้อรถตู้ให้น้องแพงวันเปิดวงเขาจริงหรือปลอมคะ
เขาปั่นค่ะ
โอ้ย
เขาปั่นค่ะ
บ่มีค่ะบ่มีคนซื้อรถ
ค่ะ
แม่นแม่นมีกับก็อย่าเอาเด้อค่ะ
ตู้ให้นะคะ ไม่มีก็อย่าเอาว่าสั่น
บ่เป็นหยังหนูแบบทุก
เออ
ส่งผิดโต๊ะบ่ล่ะ
อย่างมัน เขาบ่ทันได้อันนี้แหม
บ่ทันฮอดโต๊ะอยู่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะค่อยเป็นค่อยไป
เอาไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปในร้านมันจะมีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ค่ะ หนูก็สิขอปิดคลิปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์
ไปไปยังยัง
คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ